สภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกด้าน การต้องผจญกับความเครียดจากการทำงาน ความเร่งรีบในชีวิตที่มีการแข่งขัน รวมทั้งมลภาวะรอบตัว ส่งผลให้มนุษย์ถูกคุกคามด้วยโรคร้ายอย่างไม่รู้ตัว แนวโน้มการเพิ่มขึ้นของโรคภัยไข้เจ็บ ทำให้การออกกำลังกาย หรือเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เป็นทางออกที่ได้รับความนิยม แต่เมื่อชีวิตไม่อาจหลีกหนีความเสี่ยงด้านสุขภาพ ผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาทางการแพทย์ บางรายจะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษตามลักษณะเฉพาะของโรค เช่น ผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยไตวาย อาหารทางการแพทย์คือตัวช่วยในการรักษาอาการป่วย มีคุณสมบัติเฉพาะเจาะจง เป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่ไม่ใช่ยา หรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่สามารถใช้เป็นโภชนะบำบัดสำหรับผู้ป่วยเฉพาะโรค อาหารทางการแพทย์ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากความต้องการของผู้ป่วยที่ต้องระมัดระวังในการเลือกรับประทานอาหาร โดยเฉพาะสถานการณ์ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยเองที่กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาหารทางการแพทย์อาจอยู่ในรูปแบบที่ใช้รับประทานหรือดื่มแทนอาหารหลักเพื่อเสริมอาหารบางมื้อหรือเป็นอาหารทางสายยาง สารอาหารส่วนใหญ่ที่ได้รับร่างกายจะนำไปใช้ได้รวดเร็ว บางชนิดมีการเพิ่มหรือลดสารอาหารให้สอดคล้องกับความต้องการและความสามารถของร่างกาย ใช้เป็นอาหารหลักแทนอาหารแต่ละมื้อสำหรับผู้ที่กินอาหารไม่ได้ตามปกติ รวมทั้งผู้ที่ร่างกายไม่สามารถย่อยและดูดซึมสารอาหารหรือเกลือแร่บางชนิด ปัจจุบันมีอาหารทางการแพทย์ที่ผลิตสำหรับเด็กโดยเฉพาะ หรือใช้เป็นอาหารเสริมเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับผู้ที่กินอาหารเองได้ แต่มีปริมาณและพลังงานไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย สำหรับผู้ที่มีสุขภาพดี การเลือกอาหารทางการแพทย์ทดแทนเป็นบางมื้อก็สามารถทำได้ แต่ควรเป็นทางเลือกที่สองรองจากอาหารหลัก แม้อาหารทางการแพทย์จะมีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนควรซื้อหามารับประทานเพื่อเป็นอาหารสุขภาพชั้นหนึ่ง ที่จะช่วยสร้างเสริมให้สุขภาพของตนแข็งแรงขึ้น เนื่องจากร่างกายของแต่ละคนมีความต้องการไม่เหมือนกัน อาหารทางการแพทย์แต่ละชนิดจึงมีคุณสมบัติหรือสรรพคุณแตกต่างกัน จึงไม่ควรซื้อมารับประทานเอง โดยไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ เมื่อต้องใช้อาหารทางการแพทย์ ควรเลือกชนิดให้ถูกต้อง และได้รับคำแนะนำเรื่องการเตรียม วิธีการชง ปริมาณที่เหมาะสมในแต่ละมื้อ หากร่างกายขาดสารอาหารที่จำเป็น จะส่งผลทำให้ภูมิคุ้มกันลดลง การกินอาหารจากธรรมชาติคุณภาพดี จะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคได้อีกทางหนึ่ง และยังช่วยทำให้ระบบการทำงานของร่างกายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น